วันนี้จะมา แกง ยอดหวายนะครับ นี่ครับเราอุปกรณ์เราเตรียมไว้หมดแล้วแกงยอดหวาย เราใส่ยอดหวายที่เราต้มแล้ว ใส่พริกไปแล้วพริกแกงวันนี้ผู้เฒ่าตำเองครับ เราจะใส่พริกแกง กับยอดหวายน้ำยานางไปต้มก่อนนะครับ ต้ม พอมันเดือดแล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงใส่ไก่แกงยอดหวายใส่ไก่นะครับนี่ครับเครื่องปรุงของเรายอดหวาย มาจากบ้าน ยอดหวายนี่จะขมนะครับเราจะต้มน้ำทิ้งสองน้ำแล้ว ปิดฝาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เรามาตามดูตอนที่มันเดือดนะครับ อ้าว เรามาเปิดดูอีกที เดือดแล้วครับ พอเดือดแล้ว เราจะใส่นี่ไปครับ ไก่บ้านลงไป แกงยอดหวายใส่ไก่บ้านนะครับ เราจะไม่คนนะครับตอนนี้เราจะไม่คนปล่อยให้มัน เดือดอีกสักพักแล้วเราจะมาเจอกันตอนเดือดอีกนะครับ ตอนนี้เรามาดูอีกทีนึงครับเดือดแล้วครับ เดือดแล้ว คนได้ เริ่มเดือดแล้วนะครับ ไก่นี้เราจะไม่เคี่ยวนานเครื่องปรุงเราวันนี้ครับ ขาดไม่ได้ปลาร้า ปลาร้านี้เราจะใส่น้ำมันนะครับ
น้ำปลา
หนึ่ง
น้ำปลา
สอง
บ้านบ้านปลามี
สองก่อนนะครับ เพื่อความ
โอ้มันขึ้นกลับบ้านเอาไปให้
ของแซ่บครับขาดไม่ได้ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่เยอะอร่อยเยอะ สี่ครับ
จานนี้น้ำปลาน้ำปลา
รสดีครับ
โอ้
รสดีแล้วนี่ก็ใส่ซีเหมือนกันช้อนเล็กๆแล้วก็จะคนคลุกเคล้าเข้ากันครับ แล้วก็จะชิมดู แกงยอดหวายนี่มันจะขมนิดๆนะครับมันจะไม่เหมือนแกงหน่อไม้ รู้สึกว่ารสชาตินี้ เสร็จแล้วครับ แล้วเราก็จะใส่ ใบแมงลักนะครับ พอไก่สุกแล้วเราก็จะใส่นี่ครับ ใบแมงลัก ไก่นี้ไม่ค่อยเหนียวนะครับเป็นไก่บ้านไก่ยังหนุ่มอยู่ เราจะไม่เคี่ยวนาน เราจะปิดฝาไว้แป๊บหนึ่ง พอแล้วครับ เราก็จะใส่นี่ครับใบแมงลักลงไป หรือใบอีตูนั่นแหละ พี่น้อง เรียกเหมือนกัน ความอร่อยก็เหมือนกัน คลุกเคล้าคนให้เข้ากันครับ แกงยอดหวายใส่ไก่บ้านแซ่บๆกับคนหลังเขาฝากติดตามด้วยนะครับทางช่องทาง YouTube คนหลังเขาผู้เฒ่าพาแซ่บ เป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่าคนนี้ ทำคลิปให้พี่น้องได้ดูต่อไป เสร็จแล้วครับ สำหรับแกงยอดหวาย สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ